สวัสดีครับพี่สิงห์ Happy Birthday นะครับผมขอให้พี่สิงห์มีความสุขมากๆนะครับผมคิดถึงพี่สิงห์มากๆนะครับผมแล้วก็ Happy Birthday นะครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของพี่สิงห์นะครับผมแล้วก็คิดอะไรสมปรารถนาทุกเรื่องนะครับแล้วก็ปังๆเฮงๆในหน้าที่การงานนะครับผมเป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามผลงานเสมอนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับพี่คิดถึงนะครับ
Happy Birthday นะจ๊ะสิงโตมีความสุขมากๆนะ หลังๆอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ แต่ว่าคิดถึงเหมือนเดิมค่ะ
Happy Birthday นะครับพี่สิงห์ครับมีความสุขมากๆคิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับผมขอให้วันเกิดปีนี้นะครับ ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะฮะงานเข้ามาเยอะๆนะครับผมเฮงๆปังๆเลยนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีบปั๊มเลเวล RoV แล้วตามไม่ทันนะครับผมยังไงไว้เจอกันครับพี่บ๊ายบาย
Happy Birthday น้องสิงโตนะครับ มีความสุขมากๆมีงานเยอะๆ แล้วก็
ขอให้เฮงๆรวยๆและเราได้ร่วมงานกันอีก
ใช่ขอร่วมด้วยนะครับทั้ง3คนเลย ไว้เจอกัน Happy Birthday ครับ
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ สิงโตเพื่อนรัก ก็มีความสุขมากๆนะช่วงนี้ก็ น่าจะ เขาเรียกว่าได้ใช้ชีวิตแหละ ได้ใช้ชีวิตแบบ งานอาจจะเบาลงหน่อย แต่ก็ยังหนักอยู่ <laughs> แต่ก็นั่นแหละขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ขอให้งานน้อยๆ แต่ว่าเงินเยอะๆ เป็นอย่างนี้ดีกว่า นะ สุขสันต์วันเกิด คิดถึงเสมอ รักเสมอ ก็ยังคุยกันอยู่เสมอ นะ ก็ยังไงก็นั่นแหละ Happy Birthday นะจ๊ะเพื่อนรัก
Happy Birthday นะครับสิงโตมีความสุขมากๆนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังทุกเรื่องเลยนะครับยังไงก็ฝากความคิดถึงผ่านคลิปนี้ไปนะครับไม่ได้เจอกันนานมากๆนะครับยังไงก็ ขอให้เราได้มีโอกาสร่วมงานกันอีกนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับ Happy Birthday ครับ
4 3 2 สวัสดี สิงโตไม่ได้เจอกันนานเลย
Happy Birthday นะน้อง ของพี่ขอให้น้องมีความสุขมากนะ ก็พี่อวยพรเป็น way วัยรุ่นแล้วกันนะเพราะเราไม่ใช่สายไทย
เอาแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นเลย
Have no voice สิง
<laughs> ขอให้มีความสุขมากนะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ารักกับทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะครับ
เห็นท่องที่เขาเรียกว่านะ อยู่ญี่ปุ่นซะนานเลย
ใช่
ก็สู้ๆนะ
Happy Birthday เด็ด
ติดตามอยู่ติดตามผลงานอยู่บ๊ายบายสิงโต
ก็ Happy Birthday นะครับน้องสิงโตก็ คิดว่าขอชมแล้วกันนะ รู้สึกแบบ ตอนนี้คือมีสิงโตเป็นไอดอลมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าน้องเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆครับ ก็ รับ ได้หลายบทบาท แล้วก็พร้อมที่จะทำงานได้หลายรูปแบบเลย ก็ตบมือให้เลย ก็ยังไงก็ขอให้เจริญเติบโตไปอย่างจริงๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ รักนะบ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่สิงห์สุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้พี่สิงห์มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้เป็นปีที่ดีของพี่สิงห์นะครับผมก็พี่สิงห์ว่างๆนัดผมกินข้าวด้วยนะคิดถึงพี่สิงห์เสมอนะครับ ไม่ได้เจอเลยคิดถึงนะ
Happy Birthday นะครับพี่สิงโตขอให้พี่สิงโตมีความสุขมากๆนะครับผมปีนี้ก็ คิดอะไรอยู่ขอให้สมปรารถนานะครับผมตอนนั้นเรามีโอกาสได้เจอกันตอนไทยเฟสแล้วก็ได้คุยมาแค่นิดเดียวเองไม่เป็นไรนะฮะไว้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอพี่สิงโตอีกนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยครับ
Happy Birthday นะครับพี่สิงโตขอให้ปีนี้มีความสุขมากๆไม่ว่าทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็น้องอยู่ตรงนี้นะครับคอย support และเชียร์พี่อยู่เจอกันครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่สิงห์ครับผมขอให้พี่สิงห์มีความสุขมากๆในวันเกิดนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนาสุขสมหวังในทุกๆเรื่องทั้งเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องต่างๆในชีวิตนะครับดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่สิงห์นะครับและหวังว่าในอนาคตจะได้ร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องอื่นอีกนะครับ Happy Birthday มีความสุขมากๆครับพี่สิงห์
5 4 3 2
Happy Birthday นะสิงโตก็ 30 แล้วมีความสุขมากๆนะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็การงานเจริญรุ่งเรืองมีความสำเร็จไร้อุปสรรคนะครับว่างๆก็มาเจอกันบ้างเจอกันนะครับ
สวัสดีครับคอปเตอร์นะครับ Happy Birthday นะครับพี่สิงห์ขอให้พี่สิงห์มีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับ แล้วก็ยินดีด้วยกับงานงานนี้นะครับ ก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้รู้จักพี่สิงห์เคยได้ร่วมงานกับพี่สิงห์นะฮะพี่สิงห์เป็นคนที่มี kindness มากๆ คืออยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าแบบอบอุ่นประทับใจอะครับ และที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่ชื่นชอบมากในตัวพี่สิงห์คือพี่สิงห์เป็นคนที่จริงใจกับความรู้สึกและจริงใจกับผลงานที่พี่สิงห์ทำอยู่นะฮะก็คือเราสัมผัสได้แหละจากที่เคยได้ร่วมงานกันนะฮะแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆพี่สิงห์เนี่ยก็คงได้รับสิ่งนั้นมาโดยตลอดนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าทุกคนน่ะรักคนไม่ผิดแน่นอนนะครับ ก็ support พี่สิงห์แบบนี้ต่อไปนานๆนะฮะ แล้วก็ติดตาม IG Twitter พี่อยู่ตลอดนะฮะ เห็นพี่แบบไปออกทริปแบบไปเที่ยวถ่ายรูปอะไรเงี้ย ก็ถ้ามีทริปหน้าก็สามารถชวนน้องคนนี้ได้เสมอนะครับ น้อง standby เดี๋ยวเคลียร์คิวให้พี่สิงห์เลยอยากไปเที่ยวกับพี่นะฮะ ไว้มีโอกาสนะครับพี่สิงห์ร่วมงานกันนะครับ คิดถึงครับพี่ สุขสันต์วันเกิดครับ
ครับสิงโตฮะ Happy Birthday นะมีความสุขมากๆฮะก็ขอให้อนาคตเนี่ยเราได้ร่วมงานกันอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนจะเป็นหนังซีรีส์หรืออะไรก็ตามขอให้เราได้มาเจอและได้ร่วมงานอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นกำลังใจให้เสมอก็มีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงฮะดูแลสุขภาพด้วยยังไงก็สู้ๆครับ
สุขสันต์วันเกิดพี่สิงห์นะครับ ขอให้พี่สิงห์มีความสุขมากๆ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับ ขอให้ยิ้มได้ในทุกวันนะครับ แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะ อย่าเอาแต่เติมเกมแล้วก็เล่นเกมจนดึกนะครับผม ครับผม
อันยอง ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องสวัสดีพี่เจน สวัสดีสิงโต และที่สำคัญครับ สวัสดีบ้านสิงห์ด้วยนะครับ ที่ยังคิดถึงกันแล้วก็ให้มีโอกาสได้มาอวยพรน้องแบบนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ปีนี้อายุ 29 แล้วเนาะ ก็อวยพรตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจนทุกวันนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ โตกว่าพี่ละ ตัวใหญ่กว่า บึกกว่าหล่อกว่าแน่เนาะก็ขอให้สิงโตนะครับ กลายเป็นราชสีห์จริงๆเป็นราชสีห์ไปแล้ว เป็นพญาราชสีห์เลยก็แล้วกันเนาะ ขอให้มีความสุขมากๆ มีคนรักเยอะๆ คนที่ดูอยู่ก็รักนานๆนะครับ แล้วก็ไปหาคนมารักเพิ่มไปด้วยเนาะ ก็ขอให้อะไรที่น้องทำเนี่ยประสบความสำเร็จ มีความสุขอยู่รอบตัวอะไรที่มันไม่ดี ในปีที่แล้วให้มันหมดไป อะไรที่มันดีอยู่แล้วให้ดีมากกว่าเดิม และอะไรที่เป็นอุปสรรคชีวิตขอให้ผ่านพ้นได้ทุกอย่างนะครับถึงไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็ยังคงเป็นแรงใจให้และเป็นพี่ชายคนเดิมให้เสมอเนาะ วันนี้เสียงแหบ ให้ birthday นะอยู่นะนะครับ
ฮัลโหล Happy Birthday นะสิงขอให้มีความสุขมากๆ คิดสิ่งดีสิ่งใดก็สมปรารถนา แล้วก็มีแต่คนรัก คนชอบ คนชื่นชมอวยพรอย่างนี้ทุกปี แต่ก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะจ๊ะ แล้วก็ไว้ว่างๆนัดกินข้าวกันหน่อย หรือว่าถ้าว่างๆเราต้องได้เล่นซีรีส์ด้วยกัน บ๊ายบาย miss you.
Hello Happy Birthday นะคะ สิงโตก็พี่เบลขอให้น้องสิงโตนะคะ มีความสุขมากๆ เป็นที่รักแล้วก็น่ารักกับทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดอะไรก็สมหวังทุกๆอย่างเลยนะคะ คิดถึงนะไม่เจอกันนานแล้ว Birthday ค่ะ